สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตเช่นเคยพี่น้อง
อืม
วันนี้คุณแม่เพิ่นสิมาตำหมักถั่วเด้อพี่น้องโชว์ฝีมือ
อืม
รอบรอบจักโมงวะ
หกโมง
รอบทุ่มหนึ่งพี่น้อง
แม่
เพื่อเฮ็ดแล้วนี่ก็สองทุ่มพู้นแหละ
แม่นั่นแหละ
ทอดไข่นำเนาะ
อืม
เดี๋ยวไข่เดี๋ยวเราทอดเนาะ
โลดโลดเขาจะตำหมักถั่วให้กิน
อืม ถั่วพี่น้องเอ้ย
หมักถั่ว
ทำอาหารกินแลงเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่นั่นแหละ
อ่า
พอดีกินอ่ะหมักใหญ่
หมักใหญ่ๆเนาะแม่เนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับป้าลุง
เพิ่นสิมาซอยหญ้าเพิ่นเฮ็ดกินเด้อพี่น้องน้องข้าวหอมเนาะ
อืม มึงนะ
เรื่องดอง
สูตรคุณแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันสเต็ปเพิ่น
เออ
เผ็ดนี่เลยบ่
อืม เผ็ดดิบนี่แหละ
เผ็ดดิบเนาะ
แม่นแหละเผ็ดห่าวบ่เป็นได้
อืม อ่าโถ่ ผักถั่วก็มีแต่ผักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ผักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
บ่าวโตดก็ เพิ่งผ่านกฎ YouTube เด้อพี่น้อง เพิ่งผ่านชั่วโมง สี่พัน พี่น้องเอ้ย
อืม
หากทำการเนาะ
แม่นเลย
ดำเนินการพี่น้อง ดำเนินการใหม่ โอ้บ่ได้กินฝีมือแม่เพิ่นโดนเลยพี่น้องเอ้ยแม่ซีเนาะ
แม่นเลย
ได้ไปเที่ยวปีใหม่แม่น้ำมือน้ำม่วนอยู่บ่
โอ้ม่วนได้ลูก ม่วน
ม่วนเนาะแม่เนาะปีใหม่ปีนี้เนาะ
อืมม่วนได้
อือฮึ
ม่วนกว่าทุกปีเนาะ
อืม
เมซี่ฮะก็ไปปีนี้แหละ
โอ้บ่โตดก็ลืมถ่ายคลิปเด้อพี่น้องตอน ส่งมาพระอันนั้นเพิ่นแหละ
สงผ่านี
ส่ง่เจ้านั่นแหละเอาน้ำหดเท้าแม่แหละพี่น้อง
นี่แหละ
บ่โตดก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องเออคลิปสร้างลี่อาจจะเห็นเด้อพี่น้องเอ้ย ทั้ง ทั้งพ่อเพิ่นนำเด้อพี่น้องหดเท้าพ่อกับเท้าแม่นี่แหละ
แม่น
คลิปสร้างลี่อาจจะเห็น ใส่หยังแหน่นี่แม่
ใส่ ปลาร้า
อืมปลาร้าแล้วก็มักเล่นเนาะ
แม่นแหละมักเล่นแล้วก็
ยังอ่ะ
สุรส
ชูรสเนาะ
แม่นเลย ไทยจะทอดตัวเองเด้อ
อืมๆอย่าทอดดอก ให้แม่เพิ่นตำส้มตำสู่กินพี่น้องเอ้ย ตำหมักถั่ว
แม่นแล้ว
อยากกินฝีมือแม่เพิ่นโดนเลยพี่น้องสูตรนี้ อ่ะก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง สูตรแม่ซีเนาะ
นี่แหละ
มามาเบิ่งสูตรบ่าวโตเด้อพี่น้องบ่ได้
อืม
ตำทอดไข่ให้ เอฟ ซี ดูโดนเลยพี่น้องเอ้ย
แม่แหละ
จักว่าสิลืมแหละ
เฮ้ยก็จะหาถั่วก่อน
ลืมสูตรส่วนมากอ้ายเพิ่นมามีแต่อ้ายเพิ่นเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง
แม่แหละ
บ่าวโตก็บ่ได้สู้เฮ็ดกินนะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเม็ดซีบริตำ อืมโอ้คักคลีลูกเอ้ย อืม
เสร็จไปที่เรียบร้อยพี่น้องมาทอดไข่ก่อนเนาะน้อง เอาแบบง่ายๆนะพี่น้องเนาะ บ่ยุ่งยาก <laughs> เรือนครัวก็อยากหกๆหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงปีใหม่พี่น้องเอ้ยกับ คอยดูแลเนาะไผกันเนาะพี่น้องเนาะม่วนมัน ผงชูรสหน่อยหนึ่งพี่น้อง เกลือนิดหนึ่งพี่น้อง หอมพี่น้องเลย ฮะพี่น้องเริ่ม ทำการ ใส่น้ำมันหมูลงไป
เรียกเอาตัวด้ามง่าย ตัว
ผ่านนะฮะก็ผ่านโคตรสี่ชั่วโมง
นะ
ก็มีเสียงเพลงเล็กหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเริ่มทำการนะพี่น้อง น้ำมันเดือดเลยเนาะ โอ้โดนเลยพี่น้องบริโซฟีมือนี่ ตั้งแต่อ้ายเป็นมาพุ่นแหละ อ่ะสูตรบ่ตัวจักสิแซ่บหรือบ่เด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดให้แม่เพิ่นกินนำกันเลยพี่น้องกับสร้างเด่น เชฟเพ็ญเพิ่นนำ บ่ได้เข้าครัวลองเบิ่งแล้วพี่น้องบ่ได้เข้าโดนแหละ มื้ออื่นว่าสิไปส่งหลานเด้อพี่น้อง ส่งทั้งลูกอา เพราะว่ามื้อหน้าต่างไผก็ต่างเมาเลยพี่น้องลืมลืมเอาหลานเมื่อเพิ่นก็ทางอาเพิ่นอยู่แกงกระเบาก็ ก็ยังบ่มีไผเมื่อส่งเพิ่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวโตสิเมื่อส่งหลานเพิ่น บ่าวม่อนเด้อพี่น้องหลานน้องม่อน เพิ่นลิ้นปีใหม่เด้อพี่น้องมื้อน่ะก็ลืมเลย <laughs> ลืมลืมเมื่อ เมื่อเมื่อเอาหลานเมื่อนำเด้อพี่น้องเพิ่นเมาเลยพี่น้องมื้อน่ะ <laughs> มื้อปีใหม่อะแหละหวังมื้อสองมื้อหลังนี่แหละ เดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวโตสิพาหลานเพิ่นเมื่อเนาะ เดี๋ยวไข่สุกเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนำกันใหม่พี่น้อง อ๋อก็เริ่มสุกแล้วพี่น้องไข่เนาะ โชว์สเต็ปพลิกไข่ก่อนพี่น้อง อ๋อหาฟอง ได้หลายเติบเลยพี่น้องเลย
บ่ เอาไปพุ่นบ่
อ่ะพี่น้องกะซุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อทอดไข่
แม่นเลย อ้ายแม่ซีจะติบเข่าไปก่อนเด้อบัดนี้
อืม ซุกพี่น้องเนาะ
ไปย่างไว้นะ
เอ้าไม่ได้กะไปติดตามรับชมนำกันตอนกินเด้อพี่น้องเนาะ โอ้บ่ได้เข้าครัวนานเลยพี่น้องเลย เซฟเพนส่วนมากเพิ่นมาเพิ่นก็เฮ็ดกินซอย ลูกลูกๆเพิ่นเนาะแล้วก็แม่มื้อนี้เพิ่นก็บ่สะดวก เลยมาเฮ็ดคลิปเองเลยพี่น้องมื้อนี้
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ปลาลู
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวมังกรมาเด้อ
บ่วงได้แม่
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
ได้แม่
ปวดอยู่ข้างนั้นมันบอกก็บอกกินบ่
มากินกิน
บ่วงเด้
มากินข้าวกัน
เอาบ่วงเด้
บ่วงบ่อ้าวบ่ใส่ก็อย่าใส่ยังบ่วง
ใส่กระยาลูกจับมาลูกมันห่อ
อืม
ทำมาตัว
ใส่กินหมกถั่ว
กินมะถั่ว มาเปล่าฮะ
เอาบ่วงเนาะ
ลืมมาบ่วงพี่น้องเลย ข้าวโพด
โอ้ยเหยียบน้ำแล้วพอดีสุดของเรา
เอานะ
อืมเริ่มบ่วง อันนี้ แซ่บเนาะ เฮ้ยหนึ่งก็ไม่แห้งแล้วกินกันเนี่ย อ๋อ
นี่มาเพชรทำได้เอา
อืม ได้ไหม แม่ขาวเนาะ
แซ่บบ่
ปากฉันไม่ได้
แซ่บบ่ อาหารบ้านๆพี่น้องครับ
แซ่บแล้วพี่น้องมาเลยกินข้าวนำกัน
เอาหนึ่งได้พี่น้อง บางครอบครัวในบ้านนี่เขาก็ยังกินอยู่ได้ไหมเนาะ
กิน
เอ๊ะเขายังกิน
กิน
ถามมา
กินบ้าน
ข้างบ้านเป็นบางเถื่อบางครอบครัวเพิ่นก็ยังกินนะพี่น้องเลย เพราะว่าลูกแต่ละคนมาบางเถื่อ
มือหนึ่งผัดผู้หนึ่งมาพี่น้องมือหนึ่งผู้หนึ่งมา มาบ่ครบบ่ครบกันผัดกินแต่ละเทื่อ
ไม่หรอก
อืม
บางเถื่อญาติเพิ่นมาแต่ไทยนำ
แม่น
ตอนถ่ายคลิปเมื่อกี้นี่ก็มีเสียงเพลงเล็กหน่อยเลยพี่น้อง อยู่บ่ เอา ตำมักถั่วก็มีเข้ากันนั่นแหละเนาะ
อืม
อืม
แซ่บเข้ากันอยู่
มาพี่น้อง สำหรับคลิปบ่าวโตดก่อน
พอละเลยบ่
ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องกันในรายการ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ อ่างั้นได้กับลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าลุงยิงนี่ก็ลาก่อนเลยลา
อ่า ฝากติดตามช่องลูกชายก่อนเลย
มา พี่น้องเอ้ยมาฮอดเนี่ยก็อีกเลยแม่ซีค่ะสิได้ขอลาเด้อขอกดไลค์กดแชร์ให้ลูกชายหน่อยเด้อพี่น้อง
อ่าฝากติดตามช่องบ่าวโต
บ๊ายบาย
บาย
เชโน Channel เด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนชื่อช่องเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
เอาไปได้กะพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย บ่าวโตกะ
ที่นี่ก็ลาก่อนเลยลา
สู้ใหม่พี่น้องมือเนาะ
แม่นแหละ
<laughs> พรุ่งนี้สู้ใหม่อ่ะบ๊ายบายพี่น้อง
ยาแล้วบ่
เออ
ยาแล้วก็ยา
อ้าวไหนสวยนะยังไม่ได้อ่ะ
กินพอให้พอมากิน
เดี๋ยวจะกินมาแม่